ก็มีคนแนะนำมาว่าเออร้านนี้นะขายยำรสชาติเหมือนที่ไทยกินอร่อยมาก
แต่พูดผิดอร่อยกว่าที่ไทยฉันจะบอกให้
เพราะว่าผงชูรสไต้หวันดีกว่าผงชูรสไทย ส้มตำครกยักษ์นะคะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เพราะแก่เลยค่ะ
พี่ตีเคยบอกว่าพี่ตีบอกว่ากูก็งงกับมึงจุ้ยมึงขายส้มตำถึงมึงเมากลับบ้านได้
กำไรไม่เคยเหลือเป็นแบบดื่มเหล้าหมด ไม่ได้ซื้อมาขายนะซื้อมากินเองมีหลายประเทศให้เลือกบนโลกที่ทำไมเลือกไต้หวันเจ้
กินเอง มาง่ายที่สุดเลยเรามาตามเข้าถูกต้องตามกฎหมาย
ใครที่ฟังอยู่แล้วอยากย้ายประเทศนะคะไปกรมแรงงานเลยค่ะ
อาย้ายประเทศคือต้องมาทำงานป่ะ
ใช่ไงก็ยังไม่ได้มาทำงานที่นี่ไง
โอ๊ยมันเหนื่อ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 ยสวัสดีค่ะคุณก้อง
สวัสดีค่ะก้องปิยะเองนะคะใช่มาในนามของร้านพี่ตุ้ยส้มตำครกยักษ์นะคะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สวัสดีค่ะ ไม่เคยได้เลยค่ะจำสูตรไม่ได้มันเหมือนบางครั้งมันจำได้ปะอันนี้อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่เคยได้เพราะเพราะกูไม่มีสูตร
แนะนำแม่ค้ากันหน่อยดีกว่าว่าแม่ค้าเป็นใครเรียงนาม
อ่าเออชื่อเสียงเรียงนาม
ชื่อเล่นชื่อพี่ตุ้ยปะแต่ชื่อเข้าโรงเรียนชื่อคุณสุชาดาค่ะ
เออ คือเข้าโรงเรียน
ตาตา
ชื่ออา
อ่า
ชื่ออาตี
ตี
อาตี
ขายส้มตำมาเท่าไหร่แล้วคะอยากรู้จังเลยคือครั้งแรกที่รู้จักพี่ตุ้ยก็มีคนแนะนำมาว่าเออร้านนี้นะขายยำรสชาติเหมือนที่ไทยกินอร่อยมาก
แต่พูดผิดอร่อยกว่าที่ไทยฉันจะบอกให้
เอออร่อยกว่าที่ไทยเพราะว่าผงชูรสไต้หวันดีกว่าผงชูรสไทยนะ มีคนทักมาไอจีว่าเออร้านนี้อร่อยแล้วทุกคนลง story ไว้เมื่อมากินร้านนี้แล้วตอนนั้นทำอาหารน่ากินอยู่อุ้ย เห็นไหม
ตอนน้ำหน้า
ไม่คือมีคนถ่ายลง story ก็เลยแบบเออเดี๋ยวกูมากินสักครั้งเนี่ยรู้สึกเมนูที่ถ้าไม่อยากมากินก็คือยำไข่แดงเค็ม
อ่ะได้ได้แดกยัง
ได้แดกแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็สั่งครั้งเดียวนั่นแหละ
ทำไมไม่พอใจบอกให้ทำไม
มันเลี่ยนเฉยๆเพราะปกติไม่เคยกินยำไข่แดงเค็มมาก่อนป๊อปปี้รู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ก็เห็นตามโซเชียลมีเดียต่างๆเป็น
แล้วพี่ตีรู้จักร้านนี้ได้ยังไงอ่ะ
อ๋อพี่ดีเป็นเท่าแก่ไม่ใช่หรอ
ไม่น่าจำสูตรไม่ได้เพราะว่าแก่เลยค่ะ
หมูอ้วนหมูอ้วนเอาไปหมดเลยลูก
บูลลี่ลูกน้องมันเรียกว่าหมูอ้วนอีกแล้วเขามีชื่อไม่ใช่หรอ
ไม่บูลลี่เขาน่ารักเขาน่ารัก ชื่ออะไร ถ้าถามพี่ตีสิพี่ตีเปิดร้านพี่ตีรู้สึกไงพี่ตีเห็นคนไทยเยอะๆพี่ตีรู้สึกไง
เหนื่อย
น่ากลัว
เหนื่อย ตอนเปิดร้านคิดไหมว่าคนไทยจะมาเยอะขนาด
ไม่ได้แค่เยอะพี่ช่วยอยากขายส้มตำ
พี่ตีอยากขายส้มตำ
ขายเลย
เหงาเหรอ
เหงาเหงา
ว่างเอาเหงาอยู่บ้านว่างเออดีเนาะกูอยากแบบว่าว่างจังออกมาขายส้มตำบ้าง
เหงา จริงๆเหงาจริงก็มันไม่มีอะไรทำแล้วคนเราถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะ
อันนี้หมายถึงมุกเราหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าแม่โตแล้วไงแม่มีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะใช่ปะ
อืม
ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆอ่ะหาเงินคนเดียวโอเคเขาเลี้ยงเราได้ก็มีค่าใช้จ่ายให้เราใช้แต่บางทีอ่ะคนเราอ่ะมันอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะดังนั้นเราก็ต้องทำตัวให้มีประโยชน์ปะผู้หญิงอ่ะอยู่เฉยๆก็เหมือนผ้าพับไว้ใช่ไหมแต่พอเรามีอะไรทำเป็นของตัวเองอ่ะ
ถ้าพับไว้ค่ะ
ผ้า
เราก็เหมือน
ผ้าเช็ดตีนตีน
ผ้าพับไว้
เอ้ยผ้าเช็ดตีนก็มีประโยชน์นะเว้ยผ้าเช็ดตีนอ่ะตีนสกปรกมามึงเช็ดตีนมึงก็สะอาดขึ้น
ไปไงเออ นี่
มันเป็นผ้าเช็ดตัวไม่ใช่หรอ เช็ดตัวทุกวัน
มึงอะเป็นผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยนี่ผู้หญิงไม่มี ไม่ได้เลยนะเว้ย
แต่ผู้ชายไม่ต้องการไงมึงทำไมถึงเลือกครกยักษ์เป็นชื่อร้านตอนแรกมีชื่อร้านอะไรบ้างอีกดีกว่าตำตุ้ยระเบิดอย่างนี้เหรอ
อะไรที่มันแทนเมืองไทยอ่ะส่วนมากทุกคนก็อะไรเอาช้างมาใช่ปะแต่ในความคิดว่าช้างมันมันเยอะไปแล้วว่าเดินไปเดินไปที่ไหนก็มีแต่ช้างมีแต่ช้างแต่น้อยคนนะที่จะเอายักษ์มาไว้ที่ไต้หวัน
อืม รสอ่ะ
เป็นการเป็นการเล่นกับคำครกยักษ์ด้วยแล้วก็ตัวยักษ์
พวกพกก็ใหญ่แล้วก็มีตัว
ใช่
ด้วย
ยักษ์ด้วยแล้วแม่ค้าก็เป็นนางยักษ์นะมึงเสียงดัง
ยักษ์ คนแบบ เรียกว่าจุดขายอันนี้ถ้าพูดเสียงเบาแกจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
<laughs> แล้วยักษ์ทำอะไรล่ะก็ตำส้มตำปะครกเราก็เอ๊ะมันก็ใหญ่นะ
ภาษาจีนมีคำว่ายักษ์ป่ะอะไรนะที่มันเขียนอย่างเงี้ยจำไม่เป็น
อะไรอ่ะที่แปลว่ายักษ์กับพี่ตีภาษาจีนอ่ะ
ยักษ์ บ้าชี่แปลว่ายักษ์ไงมันยากจัง
มันแปลว่าตาได้ไหม
ตาใช่มันว่าตาไง
ใหญ่ก็ไว้ไว้ก่อนก็จี้เตี่ยวอ่ะ
ชื่อเดียวไง
อู้ยักษ์
อ่าใช่ใช่
แล้วทำไมเลือกที่กงกวน
มันเป็นความโชคดีที่ไม่ตั้งใจ那时候我们去哪里看啊？说人很多，
很多啊，很多地方都去过啊，士林夜市啊，饶河夜市啊，通化夜市啊，还出去了。
没有没有说。ตอนแรกเราชอบ老河夜市เนาะแต่ว่าเราว่ามันไกลอ่ะมันไกลจากที่เราอยู่
ไกลมากเลยอ่ะ
อืมเหรอ
แต่พอวันนั้นมาเรามาเรามาเดินที่กงกวนแล้วก็เอ๊ะคนเดินเยอะวัยรุ่นก็เยอะเราก็ไม่รู้ว่าคนไทเปอ่ะเขาชอบกินของแบบนี้เยอะแค่ไหนเราไม่เคยรู้มาก่อนเนาะวัยรุ่นเขาก็ชอบทานอะไรที่มันแปลกๆอ่ะเขาไม่กลัวที่จะลองของใหม่อ่ะเราก็เลยบอกพี่ตีว่าพี่ตีพี่ตีฉันอยากไปขายของที่กงกวนอ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนกันมาเลยนะเดินดูแค่สองวันโดยที่เราไม่รู้เลยว่าที่นี่ร้านไทยเยอะมากตรงเนี้ยเขาติดป้ายให้เช่าก็บอกพี่ตีว่าเราอยากกินตรงเนี้ยบอกพี่ตีมาถามเลย
อืม แต่ร้านนี้ก็โอเคแหละน่ารักดีเน้นคนเดินซื้อไง
แล้วเขาคนวิ่งซื้อซื้อได้ปะ
วิ่งราวนะเอาไปเลยทั้งร้าน พี่ตีเริ่มขายวันไหนจำได้ไหมวันที่เท่าไหร่ปีไหน
สิบหกเดือนเจ็ด
สิบหกเดือนเจ็ดวันนั้นพี่ตีรับพนันอะไรกันเปิดร้านวันแรกพี่ตีบอกว่าขายได้เท่าไหร่นะกี่ถ้วยนะ
อืม
ถ้าขายได้สามสิบถ้วยก็
จะไปตัดผมแล้วตอนนั้นพี่ตีผมยาวมากจะไปตัดผมเลยเขาบอกสรุปแล้ววันนั้นขายได้ห้าสิบ
โอ้
โอ้ย
จริงเหรอเปิดร้านวันแรกห้าสิบเลยเหรอคนไทยซื้อเหรอ
คนไต้หวัน
คนไต้หวันแล้วก็คนไทยด้วยแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ขายของเยอะขนาดนี้นะตอนนั้นเราขายแค่ส้มตำกับยำ
ตอนนั้นหน่อย
ทุกวันนี้ก็มีมีแค่นั้นไม่ใช่เหรอ
บ้านวันนี้มีลาบปะมีลาบมีข้าวเหนียวเอาเมื่อก่อนมีชาไทยใช่ตอนเมื่อก่อน
อ๋อ เมื่อก่อนมีเออเมื่อก่อนมีชาไทยไม่เคยมีบุญได้แดกเหมือนกัน
ไปกินกินแต่ครั้งเดียว
กินได้ครั้งเดียว
เป็นรสชาติที่มากใช่ไหม
อร่อยไง
อ่าทำไมไม่กินอีกอ่ะ
ไม่ขาย
แต่รู้สึกว่าทำน้ำได้กำไรเยอะกว่าไหมเพราะมันต้องใส่น้ำแข็งไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วอะ
แต่น้ำแข็งที่ไต้หวัน
ไม่
มันแพงที่ไทยถุงละสิบบาทที่ดอก
มันแพง ห้าบาท
ก็พี่ว่าอาหารในร้านอะไรอร่อยที่สุด
ส้มตำปลาร้ากุ้งสดหอยดอง
เบื่อบ้างไหม
ไม่
กินทุกวันไม่เบื่อ
เปิดร้านนี้คือเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยเลยป่ะอยากขายของอย่างเดียวป่ะ
ถามว่าร้อนเงินไหมมันก็ไม่ได้ร้อนเงินนะแต่ถามว่า
แต่ว่าอยากได้เงินไหมก็อยากได้
เขาอยากได้เงินไหมก็อยากได้เพราะว่าอะไรอะครอบครัวเราที่ไทยก็ใช่จะสบายก็ยังไม่ได้สบายขนาดนั้นไงเราไม่ได้รวยขนาดนั้นไง
หนัก อ่ายังมีภาระอยู่
เรามีภาระเรามีอะไรที่ต้องทำเราก็ได้แค่หวังว่าวันหนึ่งถ้ามันขายดีๆอ่ะก็มีอะไรที่จุนเจือครอบครัวใจก็อยากทำให้ครอบครัวมันได้ดีกว่านี้ก็อยากให้แม่อยากให้ยายอยากให้น้องชายอยากให้ลู อยากให้เด็ก
แล้วหนึ่งนะครอบครัวใหญ่มากอ่ะทำไมพี่น้องกี่คนเนี่ย
ๆสบายที่สุด เป็นพี่คนโตมีน้องสองคน
อ่าพี่คนโต
มีน้องสามคนนี่ก็น้อง
อ่านี่ก็น้อง
ค่ะมีการหนึ่งพี่ตีเคยบอกกับพี่ตีบอกว่ากูก็งงกับมึงตุ้ยมึงขายส้มตำแต่มึงเมากลับบ้านได้
กำไรไม่เคยเหลือเป็นไหมดื่มเหล้าหมด ไม่ได้ซื้อมาขายนะซื้อมากินเอง
กินเองไอ้ที่ได้ขายก็คือขายไปถามว่าได้ทุนไหมไม่มีค่ะ
อืม มีหลายประเทศให้เลือกบนโลกนี้ให้มาเลือกไต้หวันเจ้
มาง่ายที่สุดไง
ตอนนั้นรู้จักไต้หวันได้ยังไงอะ
กรมแรงงานไงคะ
เอานี่มากรมแรงงานเหรอ
มากรมแรงงานค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องเสียค่านายหน้าอะไรเยอะอะดิ
ไม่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 เรามาตามเข้าถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าคนที่จะมาทำงานที่ไต้หวันน่ะ เราไม่ได้มากับกรมแรงงานโดยตรงกรมแรงงานจะให้เราไปที่บริษัทจัดหางานโดยที่บริษัทจัดหางานจะนำชื่อเราเข้ากรมแรงงานแล้วก็เดินเรื่องพาเรามา
อ่า อันนี้ใครที่ฟังอยู่แล้วอยากย้ายประเทศนะคะไปกรมแรงงานเลยค่ะ
อาย้ายประเทศคือต้องมาทำงานป่ะ
ใช่ไงก็ยังไม่ได้มาทำงานที่นี่ไง
โอ๊ยมันเหนื่อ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 ยพี่ดิ
ตอนนั้นมีงานอะไรให้เลือกบ้างเจ้อย่าง
อุ้ยมันมันเลือกยากนะเราเลือกไม่ค่อยได้หรอกแล้วแต่บริษัทที่จัดหางานที่พาเรามาเขามีงานในมือมีงานอะไรบ้างเขาให้เราเลือกแต่ตอนนั้นมามาอยู่ขายนาน
ไหนนาน อืม
มาทำงานโรงงานเครื่องสำอาง
อุ้ยได้ทำงานกับของสวยของงาม
โอ้โห กว่าจะออกมาได้นี่รูรูจมูกนี่มีแต่แป้งแกมันอ่ะปั๊มปั๊มแป้งเขียนคิ้วอะแกเอ้ย
กูเข้าใจแล้วทำไมพี่ตุ้ยไม่ไม่แต่งหน้าเลย
อยู่แล้ว กินแล้ว ถามพี่ติบ้างถามพี่ติบ้าง
ตีเจอพี่ตุ้ยที่ไหนกองขยะ
ดอกค่ะ
รถขยะที่เนี่ยเสียงเหมือนรถไอติมบ้านเราอะเสียงมันแบบดูสดใสร่าเริงกูนึกว่าไอติมมาขายป่ะรถขยะอีดอกอ่ะทำไมพี่ตีเจอพี่ตุ้ยที่ไหนหรอแบบเห็นพี่ตุ้ยครั้งแรก อยู่โรงงานเดียวกันหรอ
เป็นเจ้านายที่ชอบบ่นมาก
อ๋อพี่ตีเป็นเจ้านายพี่ตุ้ยหรอ
เป็นจูจ่าเป็นหัวหน้า
โอ้โห
แม่งดูงานมึงดูอย่างเงี้ยคนทำงานมันดูอย่างเงี้ยมองอย่างเงี้ยทำไมมึงไม่ทำมึงหยุดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ตุ้ยทำงานดีไหมตอนนั้นหรือขี้เกียจ
อย่านะพี่ตีอย่านะตอนนั้นนะพี่ตุ้ยได้ไปสอนพี่ตีนะความตั้งใจของพี่ตุ้ยกับพี่ตีคือเราอยากทำร้านขึ้นมาร้านหนึ่งอ่ะอยากให้ความรู้สึกที่คนไปกินร้านเราอ่ะเหมือนเรามากลับมากินข้าวที่บ้านตอนแรกเรากะว่าจะทำชิวๆใช่ไหมคือทำแบบไม่มีเพราะเพราะเราไม่มีอะไรทำเพราะอยากออกมาข้างนอกอยากออกมาเจอผู้คนแต่พอเลยทำแล้วปุ๊บเราไม่คิดว่าจะมีคนเด็กไทยเยอะขนาดนี้พอเราเจอคนเยอะเราก็เลยอยากทำร้านหนึ่งขึ้นมาอยากให้เด็กๆที่มาทานข้าวอยากให้ลูกค้าที่มาทานข้าวรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้กลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านนะเด็กๆมาเรียนอยู่ไต้หวันนะพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่อยู่ไทยญาติอยู่ไทยเพื่อนอยู่ไทย
ซึ้งเลยมึง
จริงจริงจริงมากินข้าวบ้านแม่มากินข้าวบ้านพี่มากินข้าวบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตุ้ยก็เหมือนอาม่าเราทำอาหารให้กิน เราเล่นเราเล่นเราก็ได้ feel คิดถึงอาหารรสชาติไทยๆแหละคนไทยก็คิดถึงอาหารไทยเป็นคำสาปที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้วนะพี่ตีเนาะแต่เราก็ดีใจนะเราขอบคุณทุกคนนะเราขอบคุณทุกคนที่ที่เออที่คิดว่าให้มันอร่อยมันกินได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคนชอบฝีมือเราขนาดนี้นะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะหนึ่ง